สวัสดีครับ พบกับeyoungwa Brew Lab อีกแล้ว จริงๆ วันนี้เป็นวันที่ครบรอบที่เราจะต้องทำ Dry Hop ให้กับ Cascade Super Dry IPA ที่เราได้ทำไปเมื่อ EP ที่แล้วนะครับ แต่ว่าไหนๆ วันนี้มาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองทำเบียร์อีกสไตล์นึงดูนะครับ จะเป็นสไตล์ English Pale Ale นะครับ โดยเราจะใช้ชื่อว่า London Pale รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามชมกันได้ในคลิปเลยครับ
ไอ้คริสตัลกับไอ้คาร่ามิวนิกมันคืออันเดียวกัน แต่อันนี้มันของฝั่งอังกฤษอันนั้นมันของฝั่งเยอรมัน มันคั่วเข้มเหมือนกัน
เริ่มต้นเราจะต้มน้ำเพื่อใช้ mashing ก่อนนะครับ น้ำที่ใช้ในวันนี้จะเป็นน้ำ RO ต้มครั้งแรกเราจะต้มที่ 20 ลิตร อุณหภูมิที่เราต้องการนั้นคือ 74 องศาเซลเซียส ในระหว่างที่รอน้ำเดือดเราจะมาจัดการถัง mashing กันนะครับ อันดับแรกเราจะขึงถุงตาข่ายกรองมอลต์ จากนั้นเราจะตวงมอลต์เพื่อนำมาบดนะครับ มอลต์ที่ใช้ในวันนี้จะมี Pale Malt 4.5 กิโลกรัม และ Caramunich Malt 150 กรัมสำหรับแต่งสีนะครับ ทำการตวงเรียบร้อยแล้วก็เริ่มต้นการบดได้เลยครับ เช่นเคยนะครับ เราจะทำการบดมอลต์ลงไปในถุงกรองมอลต์ในถังที่ใช้ทำ mashing เลยนะครับ ใน batch นี้เราจะใช้ 5.2 pH Stabilizer 0.5 ออนนะครับ เพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำ ตอนนี้น้ำร้อนเกินอุณหภูมิที่เราต้องการไปแล้ว เดี๋ยวจะทำการลดอุณหภูมิแล้วทำการ mashing เลยครับ ในถังนี้ก็ mashing กันง่ายๆนะครับ พยายามเกลี่ยให้มอลต์ไม่จับตัวเป็นก้อน ค่อยๆเกลี่ยไปนะครับ ให้อุณหภูมิลดลงเหลือ 67 องศาเซลเซียสก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้ได้อุณหภูมิ 67 องศาเซลเซียสตามต้องการแล้ว เราจะเริ่มขั้นตอนของการ mashing กันเลยครับ
เอาละมันจะได้67อยู่นานๆเรียบร้อยแล้วเราก็ กินก็เผา ดอกเบี้ย
เราจะใช้เวลาในการ mashing ประมาณ 60 นาทีนะครับ ในระหว่างนี้ผมจะนำเบียร์ที่ได้จาก batch ก่อนๆ มาทำการทดสอบกลิ่นรสชาติและอโรมาครับ ในนาทีที่ 45 ผมจะเริ่มต้มน้ำอีกครั้ง โดยใช้น้ำ RO อีก 10 ลิตรนะครับ เมื่อครบ 60 นาทีแล้วก็แกะถุงตะข่ายกรองมอลต์ออกจากหม้อครับ จากนั้นยกถุงตะข่ายกรองมอลต์มาวางบนตะแกรง แล้วรอให้น้ำ wort ไหลออกมาจนหมด เราจะไม่บีบหรือคั้นน้ำ wort ออกจากถุงกรองมอลต์นะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ sparge ซึ่งในที่นี้ผมขอเรียกว่า lazy sparge โดยเราจะยกถุงกรองมอลต์ไปยังหม้อที่ต้มน้ำรอไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เรียกว่า lazy sparge เนี่ยเพราะว่าวิธีการดูแม่งโคตรขี้เกียจเลย คนมอลต์เบาๆนะครับ พยายามอย่าคนแรง ใช้เวลาประมาณ 5 นาที เราจะยกถุงกรองมอลต์มาวางบนตะแกรงอีกครั้ง จากนั้นเปิดก๊อกเพื่อให้น้ำ wort ที่ได้จากการ sparge ไหลไปรวมกับน้ำ wort ที่ได้ในตอนแรกนะครับ หลังจากนั้นเราจะทิ้งให้น้ำ wort เย็นตัวลงเล็กน้อยนะครับ หรืออุณหภูมิประมาณ 58 องศาเซลเซียส แล้วหลังจากนั้นเราจะต้มน้ำ wort ให้เดือดที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสนะครับ หลังจากจุดนี้อุปกรณ์ทุกอุปกรณ์ที่สัมผัสกับน้ำ wort จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำความสะอาด และทำการฆ่าเชื้อก่อนครับ โดยในวันนี้เราจะใช้น้ำยาสตาร์แซนทำการแช่อุปกรณ์ทุกอย่างไว้เป็นเวลา 2 นาที เมื่อน้ำ wort เดือดจนถึงจุด hot break สังเกตได้ว่าฟองเริ่มหายไปแล้ว เราจะใส่ Cascade Hops 1 ออนซ์และเริ่มนับเป็นนาทีที่ 60 ในนาทีที่ 30 เราจะใส่ Willamette Hops อีก 0.5 ออนซ์ และในนาทีที่ 20 เราจะใส่ Wort Chiller ลงไปนะครับ จากนั้นในนาทีที่ 15 เราจะใส่ Willamette Hops อีก 0.5 ออนซ์ จากนั้นเติมยีสต์ nutrient อีก 20 กรัม และ Irish Moss 5 กรัม เมื่อครบ 60 นาทีแล้วเราจะทำการลดอุณหภูมิของน้ำ wort โดยใช้ wort chiller โดยเราจะทำการลดอุณหภูมิของน้ำ wort ให้มีอุณหภูมิที่ 25 องศาเซลเซียส ในระหว่างนั้นเราก็จะปลูกยีสต์เพื่อนำมาใช้นะครับ โดยยีสต์ที่ใช้ในวันนี้จะเป็น English Style Ale Yeast ซึ่งที่ข้างซองมีบอกไว้เลยนะครับว่าเราจำเป็นต้องทำการปลูกยีสต์ก่อน ไม่สามารถใส่ลงไปในถังหมักโดยตรงได้ เมื่อปลูกยีสต์แล้วให้นำไปไว้ในตู้แช่ให้มีอุณหภูมิ 25 องศา ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่ใกล้เคียงกับน้ำ wort ในระหว่างนั้นเราก็จะถ่ายน้ำ wort จากถังต้มมายังถังหมักครับ เศษตะกอนที่อยู่ต่ำกว่าก๊อกนี่เราจะไม่เอานะครับ ทิ้งไปเลย เมื่อย้ายถังเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะทำการเติมยีสต์ครับ จากนั้นทำการปิดฝาถังแล้วติด airlock แล้วเทน้ำยา Star San ลงไปใน airlock ครับ ดูไปแล้วแบบนี้โคตรง่ายเลยใช่ไหมครับ ง่ายคืออะไรคือมักง่ายครับ แต่ยังไงก็กินได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการวัดค่า Original Gravity กันครับ Original Gravity วันนี้เราได้ 1.054 สุดท้ายเราจะทำการ Dry Hop ให้กับ Cascade Super Dry IPA ที่เราได้ทำกันไปใน EP ก่อนนะครับ โดยวันนี้เราจะทำการเติม Cascade Hop อีก 2 ออนซ์ เมื่อเรียบร้อยแล้วนำทั้งสองถังเข้าตู้แช่ได้เลยครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้คงพอเพียงเท่านี้ เดี๋ยวใน EP หน้าเนี่ยผมจะลองพยายามหาวิธีต้มเบียร์โดยใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในครัวเรือนหรือซื้อให้น้อยที่สุดดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำได้หรือไม่ได้ยังไง พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ